สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ เย็นวันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับเป็นเวลาเย็นๆ 17:12 น.นะครับ ก็มีเรื่องราวอะไรต่างๆมาพูดถึงกันวันนี้จะพูดถึงเรื่องนักเตะ คนหนึ่งนะครับที่มาอยู่ที่เมืองไทยกับคุณพ่อแล้วก็ได้ไปเซ็นสัญญากับสโมสรยักษ์ใหญ่ในเยอรมันหรือว่าจะเป็นในยุโรปก็ว่าได้ทีมหนึ่งคือบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ จับฉลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ น็อกเอาท์รอบ 16 ทีมสุดท้าย เย็นวันนี้นะฮะ 18 นาฬิกานี่ไม่ถึง 1 ชั่วโมงนี่เขาจะจับฉลากว่าใครจะได้เจอใครแล้วก็พูดถึงเรื่องของนูนเยสตอนนี้ ขาดความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ตารางการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนนี้มี 1 คู่นะครับ นะอันดับแรกก็มาพูดถึงเรื่องน้องคนหนึ่งนะน้องคนหนึ่งมีชื่อว่าไมคอน ดักลาส คาโดโซ น้องคนนี้เป็น ชาวบราซิลนะฮะเดินทางมาอยู่เมืองไทยกับคุณพ่อตั้งแต่ตอนน้องอายุ2 ขวบ กว่าๆนะเพราะว่าพ่อนะมาเล่นฟุตบอลที่เมืองไทยน้องก็เลยติดตามมาอยู่ที่เมืองไทยกับพ่อตั้งแต่ยังเด็กเลยนะตอนนี้น้องอายุ10 กว่าปีแล้ว ก็ลองนึกดูว่ามาอยู่เมืองไทยเรียนหนังสือที่เมืองไทยพูดไทยอ่านเขียนทุกอย่างเหมือนคนไทยเป๊ะเลยถ้าน้องไม่มีหน้าตาเป็นชาวต่างชาติเนี่ยถ้าเดินไปในตลาดเนี่ยเขาก็คิดว่าน้องเป็นคนไทยไงแหละนะเพราะว่า ก็พูดอ่านเขียนฟังเหมือนคนไทยเป๊ะเลยเพราะว่ามาอยู่ตั้งแต่2 ขวบเรียกว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตน้องใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยนะครับน้องก็เรียนหนังสือไปด้วยแล้วก็ไป ดูพ่อแข่งฟุตบอลเล่นฟุตบอลด้วยนะผมเคยเจอน้องอยู่ 2-3 ครั้งนะเวลาน้องที่เข้ามานั่งดูพ่อแข่งฟุตบอลเสร็จพอจบเกมนะพ่อก็จะเดินไปหาน้องแล้วอุ้มน้องลงมาเคาะฟุตบอลเล่นที่สนามนะน้องชื่อว่าไมคอน ดักลาส คาโดโซมีรู้สึกว่าจะมีน้องพี่น้องฝาแฝดกันอีกคนหนึ่งนะแต่เป็นแฝดคนละฝาเขาเรียกว่าแฝดคนละฝาคือเป็นแฝดที่เป็นผู้ชายคนหนึ่งเขาคือน้องกับผู้หญิงคนหนึ่ง ส่วน ผู้หญิงคนที่เป็นฝาแฝดกับน้องนะ ตอนนี้ติดทีมชาติบราซิลชุด U17 ปีไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนน้องคนนี้คือน้องไมคอน ดักลาส คาโดโซนี่ ก็ อยู่อะคาเดมี่เมืองไทยจนไปเข้าตาแมวมองเป็นไปเข้าตาแมวมองของทีมบาเยิร์นมิวนิกนะก็เลยให้น้องไป เป็นทีม เป็นอยู่สโมสร ฟุตบอลบาเยิร์นมิวนิกนะอยู่ในทีม เยาวชนนะอยู่สโมสรฝึกหัดเยาวชนของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ จนกระทั่งล่าสุดนะ บาเยิร์นมิวนิกก็จับน้องเซ็นสัญญาไปเซ็นสัญญานะครับเซ็นสัญญาเป็นนักเตะของบาเยิร์นมิวนิกนะครับอยู่ในสังกัดของบาเยิร์นมิวนิก สัญญานี้ไปจนถึงปี 2027 นะฮะเขาบอกว่าน้องมีโอกาสที่จะ ได้ลงเล่นทีมบาเยิร์นมิวนิกชุด U17 ปีนะฮะชุดอายุต่ำกว่า 17 ปีนะครับ นะน้องให้สัมภาษณ์เมื่อไม่นานมานี้ว่าน้องนะ ก็ ดีใจมากและขอบคุณคนไทยมากนะครับที่ ให้ทำให้เขาได้มีชีวิตอยู่ที่เมืองไทยอย่างมีความสุขได้ฝึกฟุตบอลได้เล่นฟุตบอลได้เรียนหนังสืออะไรต่างๆน้องก็มีเพื่อนเป็นคนไทยด้วยนั่นนะน้องเขาบอกว่า เขามีความรู้สึกว่าดีมากนะเขาน่ะ จริงๆแล้วเขา อยากเล่นให้ทีมชาติไทยนะครับอยากเล่นให้ทีมชาติไทยมากนะครับเพราะว่า ถ้าพูดถึงบราซิลเนี่ยก็โอกาสที่จะติดมันก็ค่อนข้างยากนะล่ะแต่ว่าถ้าอยากจะเล่นจริงๆน้องอยากเล่นให้ทีมชาติไทยแต่เนื่องด้วยข้อจำกัดเรื่องสัญชาติน้องมีสัญชาติเป็นบราซิลน้องไม่ใช่ลูกครึ่งนะน้องไม่ใช่ลูกครึ่ง น้องเกิด ที่บราซิลนะเป็นชาวบราซิลแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยกับพ่อนั่นแหละกับคุณพ่อคุณแม่นั่นแหละนะก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยโตที่เมืองไทยนั่นแหละครับน้องก็มีความผูกพันกับประเทศไทยมากนะครับนะอันนี้ก็พูดถึงเรื่องน้องไมค่อนดักลาสคาร์โดโซติดตามกันต่อไปว่า อนาคตจะเป็นเช่นไรนะครับนะติดอยู่เรื่องสัญชาตินะน้องบอกนะเรื่องสัญชาติผมไปดูมาละ น้องยังไม่สามารถที่จะโอนมาเป็นสัญชาติไทยได้นะครับนะ จับฉลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับก็วันนี้ จะมีการจับฉลากนะรวมทั้งยูฟ่ายูโรปาลีกด้วยก็จะมีการจับฉลากเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนี้นะประมาณสัก 40 กว่านาทีเนี่ยแหละเขาจะเริ่มจับฉลากถ้าอยู่ที่ทางฝั่งยุโรปก็จะประมาณสักเที่ยงนะตรงกับบ้านเราก็ประมาณ 18 นาฬิกาบ้านเรานะครับ มาพูดถึงเรื่องนูนเยสนะครับเรื่องนูนเยสตอนนี้สถานการณ์ของ ลิเวอร์พูลนั้นค่อนข้างที่จะเรียกว่ามัน down ลงมาไม่เหมือนช่วงแรกๆในช่วงต้นฤดูกาลนะครับจนกระทั่งทำคะแนนทิ้งห่าง ทีมรองจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลไปได้ถึง หลายแต้มนะช่วงนั้นนะฮะแล้วก็ อาร์เซนอลก็เริ่มจี้เข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ช่วงหนึ่งก็ แมนซิตี้ที่บี้ขึ้นมากับลิเวอร์พูลก็ฟอร์มตกลงไปจนตัวนี้หายไปจากสารระบบที่จะลุ้นแชมป์ลีกและถ้าพูดถึงในทางปฏิบัตินะ แมนซิตี้เนี่ยโอกาสลุ้นแชมป์เนี่ยเหลืออยู่แค่นิดเดียวเองนะแต่ในทางทฤษฎีเนี่ยยังมีโอกาสเป็นไปได้อยู่แต่ว่าในทางปฏิบัตินั้นน่าจะหมดโอกาสแล้วทีนี้มันก็เหลือแค่อาร์เซนอลตัวนี้ ลิเวอร์พูลนำอาร์เซนอลอยู่ เพียงแค่8คะแนนเท่านั้นนะครับ ในขณะที่แข่งมากกว่า1นัดด้วยนะครับแข่งมากกว่า1นัดนำอยู่8คะแนนนะครับถ้าอาร์เซนอลเก็บตกนัดที่เหลือได้เก็บได้3คะแนนเนี่ยจะทำให้ช่องว่างนะกลับมาเหลือ5คะแนนแล้วครับทีนี้ดูสิครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะ หลังจากที่ทำคะแนนทีมห่างมา3นัดหลังสุดของลิเวอร์พูล3นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลนะ จาก9คะแนนเต็มนะทำได้เพียง5คะแนนนะทำแต้มหายไป4คะแนนเลยนะฮะนับจากที่เสมอเอเวอร์ตัน 2-2 แบบที่ควรจะชนะได้3แต้มก็หายไป2แต้มแล้วก็กลับมาชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ในบ้านตนเองนะครับ 2-1 แบบหืดจับแบบ เรียกว่า น้ำลายเหนียวคอเลยนะครับ แล้วก็นัดล่าสุดไปเสมอแอสตันวิลล่าที่วิลล่าพาร์คมา2-2 แบบที่น่าจะชนะเช่นเดียวกันนะฮะทำให้แต้มหายอีก2แต้มนะฮะอันนี้ก็ทำแทนที่ที่ว่าจะมีโอกาสทิ้งห่างออกไปก็กลายเป็นว่าทำให้คู่แข่งมีโอกาสที่จะบี้คืนมาอีกแล้วนะครับ จากชัยชนะแค่นัดเดียวนี่มันก็ส่งผลให้กับ ทีมลิเวอร์พูลตอนนี้อาร์เนสล็อตนี่ก็แกก็แบบเดือดดาลกับนัดล่าสุดมากนะครับ เขาบอกว่า ตอนนี้ สล็อตนั้นออกมาตำหนินูเยสนะฮะในนัดล่าสุดที่ทำโอกาสหลุดหายไปจาก การได้ลงสนามเป็นตัวสำรองในนัดล่าสุดที่เจอกับแอสตันวิลล่าแทนที่ว่าจะทำประตูให้ลิเวอร์พูล เอาชนะแอสตันวิลล่าได้เขาพลาดโอกาส 1-1 ไป2ครั้งนะหลังจากที่ตีเสมอได้แล้ว 2-2 นะครับโดยทางด้านของ นูเยสนั้นเขาทำโอกาสพลาดจากลูกที่ สบอตไลน์ผ่านบอลเข้าไปให้นะครับเพราะว่าผู้รักษาประตูออกมาจะตัดบอลกับสบอตไลน์แล้วนะสบอตไลน์ก็เลยผ่านบอลไปให้ นูเยสยิงแบบ 1-1 นะครับแต่ว่านูเยสนั้นพลาดครับยิงแบบที่ประตูไม่มีด้วยซ้ำไปนะฮะในระยะแบบว่า อยู่ในกรอบเขตโทษใกล้ๆเลยนะเขายิงเผาขนก็เรียกว่าได้นะฮะโอกาสที่จะเข้าประตูนั้น สูงมากแต่ว่าเขายิงข้ามคานครับดูจังหวะนี้เขายิงข้ามคานนะก็ทำให้ความมั่นใจของเขาเนี่ยลดลงถอยลงนะครับ ทำให้หลังจากนั้นแล้วเนี่ยฟอร์มของเขาที่อยู่ในสนามเนี่ยในช่วงเวลาที่เหลือนี่นะ เขา ไม่สามารถเขาก็พลาดโอกาสอีกครั้งหนึ่งด้วยจากลูกที่หลุดเดี่ยวเข้าไปแล้วโดนผู้รักษาประตูของแอสตันวิลล่าออกมาสไลด์บอลตัดออกไปได้แล้วก็พลาดโอกาสใน1-2ครั้งแล้วก็อาร์เนสล็อตเขาบอกว่าการพลาดของนูเยสเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องปกติทุกคนพลาดได้มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ทุกคนมีโอกาสทำประตูได้จะเข้าประตูทุกครั้งการพลาดมันเป็นเรื่องปกติแต่เขาไม่ได้ติดใจเรื่องที่นูเยสทำพลาดเขามาติดใจเรื่องที่ว่าพอหลังจากที่นูนเยสทำพลาดได้นี่นูนเยสไม่กระตือรือร้นไม่มีความขยันขันแข็งไม่ยอมเหนื่อย เรียกว่าขี้เกียจนั่นแหละ ขี้เกียจไม่วิ่งไล่บอลช่วยเพื่อนไม่อะไรก็แล้วแต่นั่นแหละเขาเรียกว่าตรงนี้นะเขาไม่พอใจตรงนี้แล้วก็ไม่พอใจอีกจุดหนึ่งก็คือว่าพอหลังจบเกมแล้ว นักเตะคนอื่นนั้น เดินเข้ามาขอบคุณแฟนบอลแต่เขาเดินแยกตัวออกไปจาก ผู้เล่นคนอื่นๆนะเดินกลับเข้าไปห้องแต่งตัวเพียงแต่คนเดียวนะครับไม่คือว่า เขา นูนเยสตอนหลังเนี่ยเขาออกมาโพสต์ในทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขาว่าเขารู้สึกผิดหวังนะฮะกับที่ฟอร์มในวันนี้มากและเขาก็บอกว่าต่อไปนี้ จะทำทุกอย่างสิ่งทุกอย่างเพื่อ ทีมนะครับจะทุ่มเทเพื่อทีม ต่อมาไม่นานเขาก็ลบ ข้อความของเขาในทวิตเตอร์ทิ้งนะครับ นั่นแหละครับก็คือทางอาร์เนอร์ สล็อตเขาก็ ตั้งแต่เข้ามาคุมทีมตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลนะครับเขาก็ เป็นครั้งแรกนะครับที่ออกมาพูดถึงลูกทีมในเชิงตำหนินะครับในเชิงตำหนิเลยนะฮะเพราะว่าส่วนมากนี่อาร์เนอร์ สล็อตนี่จะออกมาพูดในทางปกป้องลูกน้องตลอดเลยไม่มีครั้งไหนที่เขาจะออกมาพูดแบบตำหนิติเตียนการเล่นของผู้เล่นของทีมเสมอนะครับนี่เป็นครั้งแรกที่อาร์เนอร์ สล็อตออกมาพูด ตำหนิลูกทีมนะครับออกสื่อนะครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับเพราะว่าฟอร์มของลิเวอร์พูลนั้นตามที่บอกนะฮะ ลิเวอร์พูลนั้นก็ จากการกำศึกหนักมากเกินไปในช่วงระยะหลังเนื่องจากว่ามีโปรแกรมเตะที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 กันอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากที่สุดคือทำให้นักเตะนั้นพละกำลังถดถอยหดหายไปจากการเตะทีๆแล้วก็นักเตะไม่มีเวลาพักนะครับเพราะว่าเนื่องจากการ rotation นั้นมีน้อยมากแต่ใช้นักเตะชุดเดิมๆชุดเดิมๆชุดเดิมๆเหมือนกับว่านัดนี้แข่งแล้วชนะทำผลงานดีนัดหน้าก็ใช้ชุดเดิมชุดเดิมชุดเดิมจนมาถึงเอฟเอคัพที่เห็นนั่นแหละครับที่ เรียกว่าให้ทางตัวจริงพักเกือบค่อนทีมนะฮะผลก็ปรากฏว่าไปแพ้ทีมที่ต่ำชั้นกว่าเป็นเกือบ100 อันดับแล้วนะคือพรีมัตนะทำให้ตกรอบ เอฟเอคัพไปเมื่อไม่นานมานี้นะฮะตกรอบ4นะครับนั่นคือเหตุผลจากการกำศึกหนักแล้วไม่ rotation นักเตะเพราะว่าเขา ผมคิดว่านะเขาคิดว่านัดนี้ใช้ผู้เล่นชุดนี้ชนะนัดหน้าก็ใช้ผู้เล่นชุดนี้ชนะ ในช่วงแรกๆนะมันพลังมันยังมีอยู่ไง แต่ว่ากราฟของพลังงานมันหายไปเนี่ยนักเตะก็ตามที่บอกกันแหละพอนักเตะมันไม่ได้พักกันมันเก่งแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันการ rotation มันไม่ค่อยดีมันก็จะมีผลมันก็เลยส่งผลตอนนี้อาร์เนอร์ สล็อตก็หวังว่าจะใช้อะไรสำรองแบบนูนเยสอะไรประมาณนี้แหละแต่ว่าก็ทำให้เขาผิดหวังมากกว่าเดิมนะจากพฤติกรรมนะ ง่ายๆนะครับจากพฤติกรรมนะเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องทำ พลาดจากการยิงประตูนะแต่เขาซีเรียสเรื่องพฤติกรรมที่พอทำประตูไม่ได้แล้วทำให้ส่งผลต่อสภาพจิตใจที่อยู่ในสนามแล้วไม่พยายามทุ่มเทเพื่อทีมนั่นเขาพูดถึงอย่างนั้นนะครับคือขี้เกียจนะเขาบอกว่าในทำนองนั้นแหละถ้าแปลเป็นไทยแบบง่ายๆนะครับ เอาละครับก็วันนี้จะมีการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะมันตอนเย็นวันนี้นะฮะซึ่งมันจะตรงกับตอนตี 3เช้ามืดนะก็ นี่นับจากนี้ไปนะครับประมาณ3 6ประมาณ9ชั่วโมงนะประมาณ9ชั่วโมงก็คือตี 3บ้านเราตอนตี 3 นาฬิกาของเช้าวันเสาร์นะที่22นะแหละครับก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านพบเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ก็ จะคิกออฟกันนะฮะตี 3บ้านเรานะครับวัน ที่ King Power Stadium เมืองเลสเตอร์นะครับมาดู Head to Head หรือว่าการเจอกันของทั้งสองทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งนะครับเจอทั้งหมด 5 ครั้งเป็นทางด้าน เลสเตอร์ซิตี้ชนะ2นะครับคือชนะในบ้าน 1 ชนะ ในเกมเยือน 1 ส่วนเบรนท์ฟอร์ดนั้น ชนะเพียงแค่ 1 ครั้งนะฮะ1ครั้งที่ชนะก็คือชนะในบ้านของตนเองนะครับอีก 2 ครั้งที่เหลือนั้นคือเสมอกันนะครับพบกัน 5 ครั้งนะ เสมอ2นะครับ มาดู recent meeting หรือว่านัดที่เจอกันเองของทั้งคู่นะครับไล่มาตั้งแต่ที่ไกลที่สุดที่นานที่สุดนะฮะเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านแพ้กับเลสเตอร์ 1-2 นะครับในปี 2021 แล้วก็เลสเตอร์มาเปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-1 นะครับสลับกันละทีนี้ เลสเตอร์นะครับในฤดูกาลถัดมาก็เลสเตอร์เสมอกับเบรนท์ฟอร์ด 2-2 ในบ้านเลสเตอร์นะครับแล้วก็ ต่อมาก็เบรนท์ฟอร์ดก็มาเปิดบ้านรับการมาเยือนเลสเตอร์ก็เสมอ 1-1 นะครับในฤดูกาลที่แล้วส่วนฤดูกาลนี้นะครับฤดูกาลนี้เมื่อตอนต้น ตอนแรกๆนะครับเบรนท์ฟอร์ดก็เปิดบ้านชนะเลสเตอร์ไป4-1นะครับที่ Gtech Community Stadium เลยนะเมืองเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่ วันที่ 30 พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับนี่คือ สถิติล่าสุดที่พบกัน 5 นัดหลังสุดนะครับส่วน 5 นัดหลังสุดในลีกนะครับ5นัดหลังสุดในลีกเลสเตอร์ซิตี้นั้น ชนะ 1 แพ้ 4นะครับโดย 2 นัดล่าสุดก็คือแพ้นะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะครับ5นัดหลังสุดนั่นคือชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2นะครับโดยนัดล่าสุด ที่เจอกับเวสต์แฮมนั้นเบรนท์ฟอร์ดก็ไปเยือนชนะเวสต์แฮม1-0นะครับอันดับในลีกนะครับเป็นทางด้านเลสเตอร์ซิตี้อยู่ รองบ๊วยนะครับ19นะฮะอันดับ19นะฮะรองบ๊วยนะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดนั้นอยู่อันดับ11นะครับคืนนี้นะครับขอชมนะครับส่วนคืนวันพรุ่งนี้มีอีกนะครับคืนวันพรุ่งนี้มีอีกในสุดสัปดาห์นี้จะมีแข่งกันครบ10คู่เลยครับพรุ่งนี้จะเยอะที่สุดเลยนะครับ พรุ่งนี้ <coughs> ตอนทุ่มครึ่งนะครับตอนทุ่มครึ่งนะฮะเป็นเอเวอร์ตันจะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตอนทุ่มครึ่งนะครับตอนคู่4 ทุ่มมีหลายคู่เหลือเกินนะครับเริ่มจาก4 ทุ่มคู่อาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านพบกับเวสต์แฮมนะครับโหน่าดูมากนะตอนนี้อาร์เซนอลกำลังไล่จี้ลิเวอร์พูลขึ้นมาอยู่นะครับจะลงแข่งก่อนลิเวอร์พูลนะครับ ก็บอร์นมัธนะครับจะพบกับวูฟนะครับ ฟูแลมพบกับคริสตัลพาเลสอิปสวิชทาวน์พบกับสเปอร์ แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันพบกับไบรตันอันนี้คือคู่4 ทุ่มนะครับคู่4 ทุ่มนี้มี ห้าคู่นะครับ แล้วก็มีคู่เที่ยงคืน30 นาทีอีกแอสตันวิลล่าที่เพิ่งเสมอกับลิเวอร์พูลนะจะพบกับเชลซีนะครับนี่คือคืนวันเสาร์พรุ่งนี้ส่วนวันอาทิตย์ก็ จะเป็นคู่3 ทุ่มนะฮะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับแล้วก็เป็นคู่ดึกสุดนะครับคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับ ลิเวอร์พูลในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับในสุดสัปดาห์นี้นะครับก็จะครบ แข่งกันครบ10 คู่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับมี ข้อมูลอะไรดีๆมานะครับวันนี้ผมขออนุญาตใช้เวลาให้น้อยที่สุดนะครับเพราะว่าช่วงหลังมานี้ใช้เวลาเยอะนะครับก็ค่อยๆเก็บทีละนิดเก็บทีละนิดกันดีกว่านะครับมีอะไรก็จะมาพบกันอีกครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับทั้งหลายครับสวัสดีครับ เสียงนกร้องชัดมาก อยู่บนยอดไม้นั้น